หลักธรรม เรา สรุป สั้นสุด ก็คือทุกข์ เพราะอวิชชา สุข เพราะวิชา นี่คืออริยสัจสี่นั่นเอง ก่อน หลังพุทธกาล ศาสดาทั้งหลาย ประกาศว่าทุกข์เพราะ หลายทฤษฎีสุขเพราะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ดลบันดาลสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ลงโทษสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ทดสอบศรัทธา มีแผนการที่ ละเอียดลึกซึ้ง ซึ่งมนุษย์ ไม่สามารถยังรู้ได้ ต้องเชื่อว่าความทุกข์ก็เป็นส่วนหนึ่งของแผนการ พุทธองค์ก็ปฏิเสธ ไม่ใช่ แต่ไม่ใช่ทุกข์โดยบังเอิญ ไม่ใช่แรนดัม องเกิดเพราะ อวิชชาเพราะไม่รู้ไม่เข้าใจ ชีวิต และโลกตามความเป็นจริง เนี่ยพุทธองค์เป็นผู้ปฏิวัติศาสนา ไม่เคยมีมาก่อน และศาสนาที่หลังก็ไม่เคยมี ที่เอามนุษย์อยู่เป็นศูนย์กลาง ไม่ต้อง ไปอ้อนวอนไม่ต้องไปประกอบพิธีกรรม ไม่ต้องไปขอนั่นขอนี่ เพราะมันอยู่ที่เรา อยู่ที่มนุษย์เราเองอยู่ที่กาย อยู่ที่ใจเราเอง เมื่อกี้นี้ก็บอกว่าทุกข์เพราะอวิชชา ทีนี้เรา ต้องเพิ่ม นิดหน่อยระหว่างอวิชชา กับทุกข์ ก็มี กิเลส โดยเฉพาะตัณหา ระหว่าง วิชา กับสุข ก็มีคุณธรรม อวิชชาที่ไหน กิเลส ที่นั่นกิเลสที่ไหนทุกข์ที่นั่น วิชา ที่ไหนก็คุณธรรมที่นั่นคุณธรรมที่ไหนก็มี ความสุข ตลอดถึง ปรมังสุขังคือนิพพาน นั้นกิเลสไม่ใช่ว่า ต้องไปฆ่ากิเลสทีละตัวทีละตัวเหนื่อย แต่เราต้องย้ำเราต้อง มุ่งที่ อวิชชา ในการนั่งสมาธิเดินจงกรม ก็เพื่อเกิด วิชา ที่การดับอวิชชา นี่สำคัญ เรารับหูรับตาต่อ สิ่งแวดล้อม เพื่อรับหูรับตาต่อความจริงในชีวิต ผมจะได้เห็น ผมจะได้เข้าใจ ชีวิตตัวเองว่ามันนี่มันคืออะไร คำถามที่ ฟัง เพื่อเผินเหมือนกันลึกซึ้ง แต่ที่จริงไม่มีความหมาย ก็คือ ชีวิตนี้ มีความหมายยังไงคือ what is the meaning of life โอ้โหฟังแล้ว ลึกซึ้งมาก แต่มันเกิดจากมิจฉาทิฏฐิ ตรงที่ว่าเข้าใจว่าชีวิตก็หนึ่ง ความหมาย ก็อีกอันหนึ่ง มันความหมายก็เป็นสิ่งที่ แยกออกจากชีวิตได้ แต่ถ้าเรา ถามว่า what is the meaning of a tree? What is the meaning of a candle? What is the meaning of this floor? <laughs> ใช่ไหมมันก็เหมือนกัน What is the meaning of this life? มันไม่มีสิ่งใดสิ่งหนึ่งที่เราชี้ได้นี่คือความหมาย มันเป็นคำถามที่เกิดจากความคิดผิด จากอวิชชา แต่ถ้าเราถามว่าเกิดมาเพื่ออะไร มันนี่น่าสนใจกว่า มันเกิดมา อย่างน้อย 80-90 ปีถ้ามีบุญมากอาจถึง100แต่ไม่รู้ว่าจะเป็นบุญหรือเปล่านี่ถึง100ไม่ค่อยสบายเท่าไหร่นะ แต่ในเวลาที่เรามีอยู่ ซึ่งไม่รู้จะ มากน้อยแค่ไหน แต่ตอนนี้จะเหลืออยู่ มากน้อยแค่นี้แค่ไหน ถ้าว่าชีวิตที่ผ่านมานะ กี่เปอร์เซ็นต์ของชีวิตทั้งหมด พูดไม่ได้นะ เราอาจจะเอาไอ้ตัวเลขเฉลี่ยอ๋อเฉลี่ยแล้ว น่าจะอยู่ถึง80นะเขาอายุ40ก็เป็นครึ่งหนึ่ง 50% แล้วเหลือ 50% 60 ก็ เท่าไหร่ 75% แต่เราก็ไม่รู้นะไอ้ตัวเลขเฉลี่ย แต่ตัวเลขเฉลี่ยมันก็จะต้องมีคนกลุ่มหนึ่งที่อยู่ต่ำกว่าเฉลี่ยและว่ากลุ่มหนึ่งที่อยู่สูงกว่าเฉลี่ย แต่ชีวิตของเราเราก็ไม่รู้จริงๆพรุ่งนี้ยังอยู่ไหมคิดว่า น่าจะ แต่เราก็ไม่รู้นะ เมื่อวาน ก่อนเจอคุณยายคนหนึ่ง น่ารัก มากอยากไปทำบุญ รู้สึกว่าเวลาน้อยอยากทำบุญ พอเวลาน้อยคิดว่าคง ยังมีเวลาอยู่คงแค่ 5-6 ปี โอ้94ท่านก็ยังมั่นใจถึงขนาดนั้นเลยว่าจะอยู่ถึง100 ชีวิตเรามันเปราะบางมาก ยิ่งจะอายุ80 90อะไรเล็กอะไรน้อยเนี่ย ไม่อยู่แล้ว นั้นเราอยู่เพื่ออะไร เพื่อเราจะได้มั่นใจว่าชีวิต ของเรามีค่า ได้ใช้เวลาให้คุ้ม ถือว่าเนี่ย บุญกุศลนั่นแหละ การ ฝึกให้ จิต ตื่นรู้ ตื่นจากอวิชชา เกิดวิชา ออกจากทุกข์ไปสู่ความ สุขที่แท้จริง ที่ว่าบางคนเนี่ยรู้สึกมืด ตื้อมืดมนมากเลย ครับสำนวนก็ว่ามืดแปดด้านนะ อาตมาก็ให้กำลังใจคนนี้ว่ารู้สึกตัวเองนี่มืด แปดด้านอาตมาว่า ก็ยังสามารถพัฒนาตัวเองได้ค่อยเป็นค่อยไป เอามืดเจ็ดด้านซะก่อนฮะ อันนี้ตั้งเป็นเป้าเลยฮะ ถ้ามืดเจ็ดด้านก็มืดหกด้านมืดห้าด้านสี่ด้านสามด้าน ในที่สุดแล้วก็สว่างไปเอง มันค่อยเป็นค่อยไป เพราะเราฝึกได้ แต่ในมุมมองอาตมาเนี่ยเราเข้าถึงความเป็น มนุษย์ แบบสมบูรณ์ ที่สุด ก็โดยการฝึกตน ด้วยการเรียนรู้ การเรียนรู้เนี่ยมันเป็นเอกลักษณ์ของมนุษย์นะ ดูสิการฝึก สัตว์การฝึกสุนัขเป็นต้น ฝึกสุนัขให้วิ่งไปวิ่งมาให้ เรียกว่านั่งมันนั่งได้ มามันก็มาได้ ก็มีคำสั่งไม่กี่คำสั่งทำตามโอ้มาเนี่ย ฝึกดีแล้ว แค่ให้นั่งให้วิ่งมันก็เรียกว่าฝึกได้แล้ว แต่มนุษย์มันคนละ ระดับ คนละอย่าง เราฝึกได้จนกระทั่งวันสุดท้ายของชีวิต เราก็ยังฝึกตนได้นี่แหละคือ ชีวิตมีความหมาย ความหมายก็สิ่งที่เราให้ไว้กับชีวิต นั้นเราก็เปลี่ยนจาก what is the meaning of life and how do you give meaning to life ดำเนินชีวิตอย่างไรจึงจะรู้สึกว่าชีวิตมีความหมาย มีแก่นสารสาระ คำตอบของอาตมาก็ด้วยการฝึกตน วันก่อนก็คุยเรื่อง การพัฒนายั่งยืน โยมก็ถามอาตมาว่า ในคำนี้เนี่ยคำว่า sustainable sustainability นะ มีในภาษาบาลีไหม อาตมาว่าก็มีสิ คำว่าทีกรตัง ทีกรตัง เนี่ยในบทสวดใช่ไหมหิตายะสุขายะ เพื่อประโยชน์เพื่อความสุข ของข้าพเจ้าทั้งหลายตลอดกาลนาน คำว่าตลอดกาลนานนั่นก็คือ sustainable นะ แล้วก็ไม่ใช่เพื่อเราคนเดียวใช่ไหมเพื่อสรรพสัตว์ทั้งหลาย นั่นคือ concept ของ sustainable development ของพุทธศาสนา คือประโยชน์สุข ของสรรพสัตว์ทั้งหลายไม่ใช่ คนเดียวหรือบางคนหรือบางกลุ่ม แต่สรรพสัตว์ทั้งหลายตลอดกาลนาน นั้นเราก็ปฏิบัติ เพื่อประโยชน์เพื่อความสุข ของสรรพสัตว์ทั้งหลายตลอดกาลนานนะปฏิบัติเพื่อคนเดียวเพื่อตัวเราคนเดียว มันก็ไม่ใช่เหมือนกัน เราตื่นรู้เราเข้าถึงหลักธรรมถือว่า นำไปสู่ ประโยชน์นำไปสู่ความสุข ของสัตว์อื่นอย่างน้อยที่สุดคนรอบข้างก็ได้รับประโยชน์จากการปฏิบัติของเรา แต่ถ้าเราเข้าถึงหลักธรรมจริงๆแล้วโอกาสที่จะ สร้างประโยชน์สร้างความสุขในวงกว้างก็เพิ่มขึ้น หลายสิบหลายร้อยหลายพันเท่าแล้วก็ไม่ใช่เฉพาะมนุษย์อย่างเดียวสรรพสัตว์ทั้งหลาย นั้นการปฏิบัติของเราไม่ใช่เรื่องเล็กน้อยเรื่องใหญ่นะ เราแต่ละคน ทุกคนไม่ว่าชายไม่ว่าหญิง ถือว่าเป็นผู้มีศักยภาพ ในการพัฒนาตน เพราะกายเพราะใจ ล้วนแต่ เป็นสิ่งประกอบ กับสิ่งที่ ไม่แน่ไม่นอน ไม่เที่ยงไม่แท้ไม่ถาวร เปลี่ยนแปลงตลอดเวลา ในการเรียนรู้การศึกษา ในกระแสความเปลี่ยนแปลงต่างๆนั้น ต้องฝึกจิต พอเริ่มต้นไม่ใช่กระดานขาว จุดเริ่มต้น ก็คืออวิชชา เราอยู่ด้วยอวิชชา มานมนานแล้วไม่รู้กี่ภพกี่ชาติ ได้กลายเป็นสิ่งที่ พระอริยเจ้ายืนยันว่า ผิดปกติ สำหรับปุถุชนทั่วไปถือว่าปกติ พุทธเจ้า ว่า พาล หมายถึงผู้ที่ อยู่ด้วยอวิชชา ก็ย่อมเห็นสิ่งที่ มีสาระ มีประโยชน์ว่าไร้สาระ ส่วนสิ่งที่ไร้สาระกลับมองเห็นว่ามีสาระมีประโยชน์ มันกลับกันอย่างนี้ ดังนั้นถ้าผู้ที่มีมิจฉาทิฏฐิเช่นนี้ เห็นคนปฏิบัติธรรม บางทีก็หาว่าเราเพี้ยน ก็ใช่สิ ถ้าจะให้ปกติก็ต้องเพี้ยนจากความผิดปกติ แน่นอนละ ถ้าคนประเภทนี้หาว่าเราเพี้ยนนะคุณจะภูมิใจ ถูกทางแล้ว ถ้าเขาชื่นชมนี่น่ากลัวนะ ในการ ปฏิบัติ คือไม่ใช่ว่าปฏิบัติเพื่อจะได้อะไรเพื่อจะเป็นอะไรเพื่อ ไม่ต้องการความพิเศษ แต่ต้องการจะรู้เท่าทัน สิ่งที่ธรรมดาที่สุดคือกายกับใจ ไม่ใช่ว่าจะเอาประสบการณ์แปลกประหลาด เป็นเครื่องชี้วัดว่า เข้าท่าแล้วปฏิบัติได้ดีแล้ว เพราะการปฏิบัติมันต้อง ทีละเล็กทีละน้อย พุทธองค์ก็ เปรียบเทียบเหมือนการเดินเข้าไปในทะเล มันไม่เหมือนสระว่ายน้ำเนี่ยมันก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไป เพียงแต่ว่าต้องสม่ำเสมอ ต่อเนื่องเป็นหลัก แต่จิตท้อแท้ กับอุปสรรค ไอ้ตัวอุปสรรค ไม่ใช่อุปสรรคเท่าความท้อแท้ตัวอุปสรรคก็นะ ไอ้มันสองชั้นใช่ไหมอุปสรรคก็อุปสรรค กำลังให้เสียงสะท้อนให้ความ รู้กับเราว่าควรจะปรับความเพียรอย่างไร ไอ้แต่การท้อแท้ตัวอุปสรรคนี่แหละตัวร้าย ความเบื่อหน่าย ความ เชื่อมั่น ในกิเลส คำที่ เราทุกวันนี้มันจะใช้คำว่าเชื่อมั่น ในตัวเอง จริงๆแล้วนั่นก็คือการ เชื่อมั่นในกิเลสตัวเองมากกว่า เชื่อมั่นในความคิดความเห็น เชื่อมั่นในความเชื่อ นั้นเราปฏิบัติ เพื่อ ยังไงเพื่อจะได้ปฏิบัติ ได้ดี ปฏิบัติเพื่อเป็นผู้ปฏิบัติดี เรื่องผล มันก็คอยตามมาเองอยู่หลัง แต่เราคำนึงผล เป็นระยะระยะ เพื่อเราจะตอบโจทย์ว่าที่ทำทุกวันนี้ ในการแก้ในรายละเอียดและประเด็นต่างๆที่เกิดขึ้น มันยังตรงมันสอดคล้องกับ การเข้าสู่ มรรคผลนิพพานและการหลุดพ้นจากกิเลสหรือความสุขที่แท้จริงหรือไม่ เพราะโอกาสจะ ลงประเด็นก็มีนะ คือถ้าเราให้ความสำคัญกับกระบวนการกับตัวการฝึกเป็นใหญ่ ตามที่อาตมาแนะนำตั้งแต่ต้น สิ่งต้องระวังคือหลงประเด็น หมกมุ่นกับปัญหาที่เกิดขึ้นพยายามจะแก้ตรงนี้ นั้นเราต้องดูภาพรวม big picture ต้องซูมออกบ้างเป็นครั้งเป็นคราว จิตใจของเราแต่ละคนไม่เหมือนกัน แต่เราก็ต้องปรับความเพียรให้เหมาะกับเราโดยเฉพาะจุดอ่อนของเรา คือไม่ต้องไปเปรียบเทียบกับตัวเองแต่ต้องรู้ว่า เหตุสำหรับคนอื่นเขาเป็นยังไงก็ไม่รู้สำหรับเราในปัญหาใหญ่ หรือว่าสิ่งท้าทายคือความง่วงบางคนอาจจะเป็นความฟุ้งซ่าน บางคนก็จะเป็นกามารมณ์แล้วแต่ นี่ก็เป็น สิ่งท้าทาย ของเรา แต่เรา มีความเชื่อว่า ถ้าทำความเพียรถูกต้องตามหลักคำสอนพุทธเจ้า ต้องชนะแน่ ที่ไม่ชนะเพราะทำหนึ่งทำไม่ตรงคำสอนสองทำไม่ถึง ระดับที่จะดับปัญหาได้ ขาดความต่อเนื่อง ซะส่วนใหญ่ ทำแล้วหยุดทำแล้วหยุด นั้นเราก็มีโอกาสได้ ปฏิบัติ ร่วมกัน ทำบุญร่วมกัน ตั้งแต่เย็นนี้ ถึงวันอาทิตย์ ก็ให้เราตั้งอกตั้งใจเรียนรู้จากประสบการณ์ทุกอย่าง สิ่งที่ชอบสิ่งที่ไม่ชอบสิ่งที่ยากสิ่งที่ง่าย สิ่งที่ยากกว่าที่คิดสิ่งที่ง่ายกว่าที่คิด เรียนรู้หมดเลย เป็นวัตถุดิบหมดเลย เอาละวันนี้ก็คงแสดงธรรมพอสมควรในเวลา
อันธรรมยังธรรมกถาสาธุการังคทามาเส สาธุ สาธุ สาธุอนุโมทามิ